ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสยามคาวินทร์ค่ะ เป็นประธานกลุ่มเกษตรจักสานปลูกหญ้าลิเภาค่ะ ร้านป้าตุ้นค่ะ ก็ประวัติความเป็นมาก็หญ้าลิเภาเนี่ยเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของที่นี่ค่ะ ส่วนมากคนในหมู่บ้านทำจักสานหญ้าลิเภากันทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่บรรพบุรุษมาประมาณคนหนึ่งก็ทำตั้งแต่ 40-50 ปีที่แล้วค่ะ ก็ ช่วงนี้ก็เมื่อก่อนเนี่ยทำขายทั่วไป แต่ว่าตอนนี้ได้ตั้งเป็นกลุ่มค่ะ เป็นกลุ่มแล้วก็สมาชิกของเราก็มี 11 คนค่ะ และกระจายงานกันไปทำพอทำเสร็จแล้วเขาก็มาขายให้กับกลุ่มค่ะ แล้วทางกลุ่มก็ส่งไปถม บางใบก็ถ้าที่ละเอียดก็ไปถมเงินถมทอง แล้วก็ถมใบก้อนถมธรรมดา แล้วก็วางขายฮานโอท็อปค่ะที่รัฐบาลก็จัดให้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ขายออนไลน์ด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ก็ตัวที่ว่าได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือกระเป๋าทรงที่ว่าฮานละเอียดค่ะ ฮานละเอียดที่ว่าเป็นทรงรี เป็นทรงแปดเหลี่ยม เป็นทรงสี่เหลี่ยม แล้วก็เป็นทรงหีบสมบัติ แล้วก็ ทรง หกเหลี่ยมก็มีค่ะ ขั้นตอนการผลิตก็ถ้าละเอียดหน่อยก็ประมาณ 1 เดือนค่ะ ถ้าละเอียดมากก็ประมาณ 1-2 เดือน ถ้าปานกลางก็ 15-20 วันค่ะ เสร็จใบหนึ่งส่วนวัสดุโครงสร้างก็คือหวายค่ะ หวายก็เราสั่งมาจากกรุงเทพค่ะ เป็นไส้หวายที่ว่าเขาเปลือกเขาทำโคนิเจอร์แล้วค่ะ แล้วก็หญ้าลิเภาก็คนในชุมชนในหมู่บ้านของเราสมาชิกของเราไปหามาจากในป่าค่ะ แล้วก็มาขายให้สมาชิกเราทำ ส่วนมากก็ตอนนี้ก็เริ่มปลูกกันบ้างแล้วค่ะ ต้องปลูกใช้เองด้วย เพราะว่าป่าเริ่มจะหมดแล้วค่ะ คนทำก็บางคนก็ถนัดแปดเหลี่ยมก็ทำแปดเหลี่ยมไป บางคนถนัดลูกกลมก็ทำกลมไปทรงกระปุก บางคนถนัดลูกทรงรีก็ทำทรงรีค่ะ บางคนถนัดแบบ ลูกที่ว่ามันป่องๆอีกแบบหนึ่งก็ทำไป แล้วแต่สมาชิกจะถนัดใบไหนก็ถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้นค่ะทำส่วนมากสมาชิกจะทำได้เกือบทุกแบบเลยค่ะ บางคนเหมือนป้ารีทำมา 45 ปีแล้วค่ะป้าโค้งก็ทำมาไม่ต่ำกว่า 40 ปี บางคนที่นั่งอยู่ข้างหลังค่ะ เขาได้สอนศิษย์สอนลูกสอนหลานมาก็หลายคนแล้วค่ะ
เรียกหรือมันไปรีทำเปล่ากัน เราสัก10 คนแต่ว่าลูกก็250นี่หนุ่ย250ต้องไปค่ายในเมืองนะเดินก็ไม่รู้กี่ร้าน ค่ายไม่ได้ซึ่งเขาโต200มั่ง150มั่งก็ต้องจำเป็นต้องค่าย ทำไปทำไป ได้เป็น5,000ปัจจุบัน5,000พอโควิดมาลูกเออลดยาอย่างเลือด2,500
ทำยากต้องใจ หัวใจ หัวใจข้าไปกันก็ทำแบบนั้น